ในแต่ละปีมีบ้านจำนวนไม่น้อยที่สร้างไม่เสร็จตามกำหนด บางหลังยังอยู่ในฝัน บางหลังกลับกลายเป็นบาดแผลของเจ้าของบ้านไปตลอดชีวิต คำถามคือ ทำไมผู้รับเหมาถึงทิ้งงาน ทั้งที่เริ่มต้นด้วยสัญญาและความหวังเหมือนกันทุกคน งบที่ไม่เคยพอ และการประเมินราคาที่ผิดตั้งแต่วันแรก ในวงการก่อสร้างมีความจริงหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ ผู้รับเหมาบางรายตั้งราคาต่ำกว่าต้นทุนจริง เพื่อให้ปิดงานได้ เพื่อให้ลูกค้ายอมเซ็นสัญญา แต่เมื่อเริ่มงานไปวัสดุขึ้นราคา ช่างไม่พอ ค่าแรงเพิ่ม เงินไม่พอหมุน งานเดินต่อไม่ได้ สุดท้าย การหายตัวไปคือทางออกเดียวที่เขาเลือก นี่คือจุดเริ่มต้นของงานทิ้งที่พบมากที่สุดในไทย ระบบบริหารที่ไม่มี และทีมช่างที่ไม่ใช่มืออาชีพ ผู้รับเหมาเล็กๆ หลายรายไม่มีทีมช่างประจำ ไม่มีโฟร์แมน ไม่มีคนควบงาน เมื่อรับงานหลายหลังพร้อมกัน ก็ต้องไปหาช่างรายวันเอาหน้างาน ผลที่ตามมางานผิดแบบซ่อมซ้ำเสียเวลา งบที่คำนวณไว้ก็เริ่มบาน เพราะงานล้นเกินกำลัง การทิ้งงานกลายเป็นการยอมแพ้กลางทาง สัญญาที่เขียนไม่ครบเปิดช่องปัญหาที่หลีกไม่พ้น ในงานก่อสร้าง สัญญาคือหัวใจ แต่ในความจริงมีเจ้าของบ้านจำนวนมากที่เซ็นสัญญาแบบไม่ตรวจรายการวัสดุ ไม่รู้กำหนดงวดงาน และไม่รู้ว่าควรระบุอะไรบ้าง สัญญาที่ไม่ชัดเจน เปิดช่องให้ตีความ เปิดช่องให้เบิกเงินง่าย และเปิดช่องให้หายไปง่ายเช่นกัน ความขัดแย้งที่สะสม จนวันหนึ่งใครสักคนหมดความอดทน บางครั้งผู้รับเหมาไม่ได้ตั้งใจทิ้งงาน แต่การเปลี่ยนแบบระหว่างทาง การขอเพิ่มงานโดยไม่เพิ่มงบ หรือการสื่อสารที่ไม่ตรงกันทำให้เกิดแรงกดดันสะสม ผู้รับเหมาที่ไม่มีระบบคุณภาพหรือทีมงานรองรับ มักจะเลือกถอยแทนที่จะรับผิดชอบต่อจนจบ เมื่อปัญหาทั้งหมดมาชนกัน งานที่เคยเป็นฝันก็กลายเป็นฝันร้าย เมื่อราคาที่ประเมินต่ำเกินจริง เจอกับทีมงานที่ไม่พร้อม ร่วมกับสัญญาไม่ชัดเจน และความขัดแย้งระหว่างทาง ทุกอย่างมาบรรจบกันที่จุดเดียว การหยุดงาน และสุดท้าย การทิ้งงาน นี่ไม่ใช่เรื่องของดวง แต่เป็นผลลัพธ์ของโครงสร้างการทำงานที่ไม่เป็นระบบ บทสรุป ทางออกที่เจ้าของบ้านเลือกได้ ในวันที่เจ้าของบ้านต้องการเพียงแค่บ้านที่อยู่ได้จริงคำตอบไม่ใช่ความหวัง แต่คือระบบงานที่ตรวจสอบได้จริง และนี่คือสิ่งที่ J-Con Group พยายามทำในทุกโครงการ มีทีมออกแบบสถาปัตย์วิศวกรรมครบ มีโฟร์แมนประจำไซต์ มีระบบตรวจงานเป็นขั้นตอน มีรายการวัสดุสเปคชัดเจน และมีทีมก่อสร้างที่เป็นพนักงานของบริษัทเอง ไม่ใช่ช่างรับเหมารายวัน เราเชื่อว่าบ้านไม่ใช่แค่โครงสร้าง แต่เป็นพื้นที่ชีวิตและงานทิ้งไม่ควรเกิดขึ้นกับใครอีก J-Con Group จากแบบสู่บ้านจริง ด้วยคุณภาพและความตั้งใจ